สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมพระธาตุนาดูนอยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้คนเยอะมากเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันออกพรรษา เป็นความโชคดีของเราที่ได้มาร่วมพิธี ห่มผ้าองค์พระธาตุนะคะเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์มากเทวดาก็พรมน้ำมนต์ให้ฝนตกตลอด แต่ว่าก็ไม่ตกหนักนะคะ ตกรินๆนะคะ ก็ทุกคนก็มากราบไหว้สักการะขอพรได้นะคะ
ผ้าเหรอ อ่ะ โยมจะมีความประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพกับท่านผอพลเชิญนะหย่อนปัจจัยลงที่ผ้าได้ตามกำลังศรัทธาตอนนี้ ท่าน
ช่วงนี้เราเดินเวียนครบ3รอบแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นการห่มผ้านะคะ เทวดาก็พรมน้ำมนต์ให้เราเลยนะคะฝนตก ก็ไม่หนักนะคะ แต่ว่าก็ตกปล่อยๆ องค์พระธาตุนาดูนนะคะ เป็น พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดมหาสารคาม มีความสวยงามและใหญ่โตมาก ใครมากราบสักการะ แล้วแนะนำเดินเวียนทักษิณาวัตร3รอบเพื่อความเป็นสิริมงคล และเมื่อเสร็จแล้วให้กราบขอพร แล้วจะสำลิดผล พรที่เกี่ยวกับความอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพและการเรียนจะสำลิดผลได้มากที่สุด เรามาถึงเราก็มีโอกาสนะคะ มีบุญมากที่ได้มีโอกาสได้มา ร่วมพิธีห่มผ้าองค์พระธาตุนาดูน ก็เวียน องค์พระธาตุ3รอบนะคะ3รอบ เวียนทักษิณาวัตร3รอบ เสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีห่ม ตอนนี้เขากำลังห่มอยู่นะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้เขากำลัง ห่มผ้า ให้กับองค์พระธาตุนาดูนนะคะ ถือว่าเรามีบุญอย่างมากเลย ที่ได้มาร่วม มาถึงก็มาเจอพอดีนะคะ ฝนตก ก็เลยถือว่าเทวดา พรมน้ำมนต์ให้ พอฝนซาลงนิดนึงเขาก็ เดินเลยค่ะ เดินเวียน3รอบแล้วก็ทำพิธี อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระธาตุนาดูนสวยงาม แล้วก็ใหญ่ใหญ่มากนะคะ สาธุสาธุสาธุถือว่ามีบุญมากเลยค่ะวันนี้